ชาวราศีกันทุกท่านในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลง ขึ้นได้ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศีกันนั้นจะประสบกับสิ่งที่ดีๆเนื่องด้วยในช่วงนี้จะมีดวงดาวต่างๆนั้นได้มีการโคจรโยกย้าย สับเปลี่ยนตำแหน่งกันจึงทำให้ชาวราศีกันนั้นมีการเปลี่ยนแปลงได้อาทิเช่นในช่วงของวันที่2ของเดือนมิถุนายนนั้นจะมีดาวพระศุกร์ย้ายเข้าสู่ในราศีเมษ จึงทำให้ชาวราศีกันนั้นมีความกระทบกระเทือนบางสิ่งบางอย่างนั้นจะมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นกับชาวราศีกันได้ ในเรื่องของการงานบางท่านนั้นมีการเปลี่ยนงานมีการโยกย้ายงานอันนี้ก็ท่านระวังไว้ต้องทำใจบางครั้งบางคราวงานที่เราเปลี่ยนหรือว่างานที่เราย้าย เราอาจจะไปได้งานที่ดีกว่าเดิมก็มีในช่วงนี้บางคนนั้นถึงว่า ในเรื่องของการย้ายงานนั้นเป็นของธรรมดาบางคนก็มีเพื่อนมีญาติหรือว่ามีเพื่อนฝูงญาติพี่น้องให้ความร่วมมือในการขยับขยายในเรื่องของการย้ายงานบางคนก็ย้ายไปได้ดิบได้ดีมีชื่อเสียงโด่งดังก็มีบางคนย้ายไปในเรื่องของการทำมาหากินก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีอีกเช่นเดียวกัน ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นย่อมมีการเปลี่ยนแปลงกันได้ ชาวราศีกันนั้นในช่วงของเดือนมิถุนายนในเรื่องของการงานบางคนนั้นว่างงานไม่มีงานทำแต่ต่อจากนี้ไปท่านไปสมัครงาน อะไรกับใครท่านก็จะได้ดังใจที่ท่านนึกและต้องการบางคนนั้นไปสมัครงานเกี่ยวกับรับราชการก็จะได้งานที่ดีสำหรับท่านจะมีบริวารมีลูกน้องถ้าหากว่าท่านทำงานร่วมกันรวมกัน เป็นกลุ่มเป็นก้อนในช่วงของเดือนนี้ก็ถือว่าดีจะมีการให้กำลังใจและจะมีการให้เกียรติซึ่งกันและกันดีกว่าในช่วงก่อนนั้น ในช่วงก่อนนั้นถือว่าการงานท่านจะไม่ค่อยดีไม่ค่อยราบรื่นหยิบจับอะไร ทำอะไรมักจะติดขัดอยู่เสมองานของท่านบางครั้งเป็นงานส่วนตัวก็ยังทำไม่ค่อยมีความสุขเพราะฉะนั้นในช่วงต่อไปนี้จะทำอะไรก็จะมีแต่ความดีเกิดขึ้นเนื่องด้วยจะมีดาวพระศุกร์นั้นย้ายเข้าสู่ในราศีเมษทุกสิ่งทุกอย่างนั้นจะมีความสำเร็จการงานดีการเงินก็ จะดีมีตามมาเพราะฉะนั้นดวงชะตาของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันนั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้เปลี่ยนจากร้ายให้กลับกลายไปเป็นดีสิ่งที่ท่านไม่เคยมีท่านก็จะมีเกิดขึ้นในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานบางคนได้งานใหม่ๆทำงานที่ท่านทำนั้นก็เป็นงานที่ดีมีชื่อเสียงอีกด้วยท่านทำแล้วก็จะมีความสุขมีความยั่งยืนถาวรบางคนนั้นชอบเกี่ยวกับในเรื่องของ การลงทุนไม่ว่าจะลงทุนค้าขายหรือลงทุนอะไร ในช่วงของเดือนมิถุนาเป็นต้นไปก็จะมีโชคมีลาภจะมีโอกาสที่ดีๆเกิดขึ้นท่านทำแล้วก็จะมีคนให้กำลังใจมีคนสนับสนุนท่านอีกมากมายถ้าหากว่าท่านทำการเกี่ยวกับค้าขายจะขายดิบขายดีไม่ว่าท่าน จะขายทางหน้าร้านหรือจะวิ่งรถขายก็แล้วแต่อันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นดีแล้วชาวราศีกัน ในช่วงของเดือนมิถุนายนต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของ วันที่3จะมีดาวพระพุธเข้าสู่ในราศีเมถุนอันนี้ก็จะทำให้ชาวราศีกันนั้น มีความสุขเกิดขึ้นอีกครั้งในช่วงนี้หยิบจับอะไรมักจะมีผลดีมีความสำเร็จ เกิดขึ้นกับตัวของท่านการเงินการทองนั้นก็ถือว่ามีหลั่งไหลเข้ามาท่านท่านยิ่งขยัน ท่านยิ่งทำงานในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านนั้นดีจะมีเงิน มีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอีกมากมาย ในเรื่องของการทำมาหากินถือว่าดวงของท่านที่เกิด อยู่ในราศีกันนั้นจะมีแต่ความสุขมีความสำเร็จเกิดขึ้นอย่างง่ายดาย เงินทองที่เรียกว่าหายากแต่ท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันนั้นจะหาง่าย ในช่วงนี้ท่านจะทำอะไรก็มักจะเป็นเงินเป็นทองเป็นกอบเป็นกำมีคนเขาหลอกเขาแรงอะไรในช่วงนี้ท่านก็จะทำได้ ในเรื่องของงานส่วนรวมอีกเช่นเดียวกันชาวราศีกันนั้นท่านก็ทำได้ท่านเป็นคนที่เรียกว่าชอบในเรื่องของการทำมาหากินอยู่แล้วการเข้าหุ้นเข้าส่วนอีกเช่นเดียวกันในช่วงนี้ก็จะมีคนเข้ามาชักชวนให้เข้าร่วมหุ้นหรือว่าเข้าหุ้นเข้าส่วนกับเขาแต่ก็ถือว่าเป็นการดีอีกเช่นเดียวกันท่านก็มีเงินไปลงทุนกับเขาได้ในช่วงนี้ถือว่าชาวราศี กันนั้นท่านจะไม่เดือดร้อนเกี่ยวกับในเรื่องของการงานการเงินการงานก็มีทำอยู่ตลอดเป็นงานที่ดีเป็นงานที่ยั่งยืนและก็ถาวรในเรื่องของการเงินก็ถือว่าดี ท่านจะมีจับจ่ายใช้สอยอยู่เสมอไม่ว่าท่านจะจ่ายอะไร ของใหญ่ของถูกของแพงอะไรก็ท่านก็จ่ายได้ก็ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันนั้น จะมีความสุขมีความสำเร็จในช่วงของเดือน มิถุนายนนี้ถือว่าชาวราศีกันนั้นท่านจะมีแต่ความสุขมีความ เจริญเกิดขึ้นถ้าหากว่าท่านลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องของ การค้าขายท่านก็จะขายดิบขายดีไม่ว่าท่านจะตั้งร้านหรือว่าท่านจะวิ่งรถขายหรือจะขายทางออนไลน์ก็ถือว่าท่านจะขายได้ ขายดิบขายดีมีคนให้กำลังใจมีคนคอย สนับสนุนท่านอีกมากมายชาวราศีกันนั้นถือว่าในช่วงของเดือน มิถุนายนนี้เป็นเดือนแห่งความร่ำรวยของท่านท่านจะหยิบจับทำอะไรก็มักจะเป็นผลดีกับตัวของท่านทั้งนั้น ในเรื่องของสุขภาพหรือว่าพรานามัยก็ให้ท่านระวังไว้บ้าง ในเรื่องของการติดเนื้อ ในเรื่องของการติดเชื้อมาจากที่อื่นนั่นนี้ให้ท่านระวังไว้บางครั้งบางคราวในช่วงของปลายเดือนมิถุนาท่านอาจจะเจ็บป่วยหรือว่าล้มหมอนนอนเสื่อได้เพราะฉะนั้นให้ท่าน ระวังเขาไว้การกินการอยู่อีกเช่นเดียวกันอาจจะมีการท้องร่วงท้องเสียให้ท่านระวังไว้นี่ก็คือท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันภายในช่วงของเดือน มิถุนายนในช่วงนี้ท่านจะไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็แล้วแต่ ให้ท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีอาจจะมีภัยเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะมีอันตรายเกิดขึ้นกับตัวของท่านท่านไปทางไหน ถ้าหากว่าท่านเดินทางไปทางที่เปลี่ยวๆก็ให้ท่านระวังอาจจะมี คนร้ายหรือว่ามีขโมยขโจรมา แย่งชิงกระเป๋าหรือว่าโทรศัพท์มือถือท่านให้ท่านระวังไว้อาจจะมีการเกิดขึ้นได้ในเรื่องของอุบัติเหตุอีกเช่นเดียวกันในท่านระวังในเรื่องของการใช้รถใช้ถนนไปทางไหน ให้ท่านระวังเขาไว้ให้ท่านมีคนขับเปลี่ยนจะดีในช่วงนี้ก็ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศี กันนั้นต้องคอยระมัดระวังในช่วงของเดือนมิถุนา ต่อมาอีกระยะหนึ่งในช่วงของวันที่6จะมีดาวอังคาร เข้าสู่ในราศีสิงห์อันนี้จะทำให้ชาวราศีกันนั้นมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการทำหากินหรือในเรื่องของการงานบ้างในช่วงนี้ท่านทำอะไรถ้าหากว่าท่านทำส่วนรวมกันหลายคนในช่วงนี้ต้องระวังไว้มั่งจะเป็นการดีอาจจะมีการชิงดีชิงเด่น หรืออาจจะมีอิจฉาตาร้อนเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นในท่านระวังไว้บ้างจะเป็นการดีเพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศี กันในช่วงของเดือนมิถุนาสิ่งดีๆก็จะมีเข้ามาหาท่านสิ่งที่ท่านต้อง ระวังก็จะมีในช่วงนี้ก็ขอให้ท่านจงตั้งอกตั้งใจทำอะไรก็จะมีความสำเร็จในช่วงนี้ ในช่วงของเดือนมิถุนายนนี้ชาวราศีกันนั้นท่านจะหยิบจับอะไรท่านรีบลงมือทำได้เลยการงานก็ถือว่าดีโชคลาภก็จะมีเข้ามาท่าน ในช่วงนี้ท่านจะมีเพื่อนมีฝูงที่เรียกว่านำโชคนำลาภมาให้กับตัวท่านได้ในช่วงนี้ท่านจะลองเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงก็ลองดูได้ท่านจะมีโชคมีลาภเรียกว่าบางครั้งบางคราวท่านก็จะร่ำรวยโดยที่เรียกว่าไม่ทันรู้เนื้อรู้ตัวก็เป็นไปได้ก็ขอให้ท่านที่ใช้ ที่ฟังกันนี้จงใช้วิจารณญาณในการรับฟังก็แล้วกันท่านถ้าหากว่าฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามไว้เรามีคลิปใหม่ๆอีกเราจะได้มาเสนอให้ท่านได้รับฟังกันอีกต่อไปก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังกันแล้ว จงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับสวัสดี